สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ที เค อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็มารีวิวรองพื้นกันดีกว่านะคะ อย่างที่สัญญาไว้ว่าปีนี้เนี่ย ที เค จะมีรีวิวรองพื้นให้ดูกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไปเจอรองพื้นตัวหนึ่งที่ใช้แล้วแบบติดมือมากถูกใจมากก็ใช้มาตลอดเลยครึ่งปีนะก็เลยไม่มีรองพื้นใดๆมาพูดถึงให้ได้ฟังกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยปีนี้เนี่ยขอเปิดศักราชด้วยการรีวิวรองพื้นของ Laura Mercier อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ออกใหม่มาประมาณ เอ่อช่วงราวๆปลายปี สองพันสิบห้า นะคะ ประมาณธันวาคมกลางๆเดือนแล้วล่ะ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครพูดถึงกันก็เลยเอออ่ะหยิบสิ่งนี้มาพูดให้ได้ฟังกันดีกว่า เพราะว่าเนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ารองพื้นของ Laura Mercier เนี่ยที่ทำออกมาใช้ดีหลายตัวนะคะ สิ่งที่จะพูดถึงกันในวันนี้เป็นรุ่น Candle Glow นะคะ Soft Luminous Foundation มีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ เฉดสีนะคะ สีของ ที เค มีสีที่ชื่อว่า Suntan แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยมีราคา สี่สิบแปด เหรียญนะคะ ที เค ซื้อเองจากที่ Sephora แล้วก็ราคารวม tax แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เหรียญสามสิบหก เซนต์นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพูดไปแล้วก็จะต้องขออ่านอ่านสิ่งที่จดมาด้วยนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันตกหล่นนะคะ เริ่มเลยนะ ลักษณะขวดมาเป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็มีฝาปั๊มมาให้แบบนี้นะ เรื่องขวดแก้วหัวปั๊มเนี่ย เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ บางคนก็อาจจะคิดว่าเออหัวปั๊มมัน control ง่ายนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ขวดแก้วก็ดูแบบเป็นอะไรที่ดูดีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของ ที เค เนี่ยรู้สึกว่าชอบเอ่อ tube ที่เป็นเอ่อที่เป็นพลาสติกแล้วก็เป็นแบบหัวบีบมากกว่านะ อันนี้เนี่ยก็สำหรับตัวตัว ที เค เลยเนี่ยที่ไม่ค่อยชอบขวดแก้วเพราะว่ามีความ ไอ้นี่ในเรื่องของการเดินทางใช่ไหมมันมีน้ำหนักแล้วก็กลัวว่าขวดมันจะแตกอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นคือสาเหตุที่เป็น downside ของขวดแก้วนะ แต่ว่าโอเคไม่เถียงว่ามันดูดีนะคะ แล้วก็ มาถึงข้อเคลมก่อนข้อเคลมนะคะ สิ่งนี้เขาบอกว่ามันเป็น lightweight นะคะ ให้ medium coverage ให้ finish ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเราไปนั่งแบบอยู่ใต้แสงเทียน แล้วก็จะได้แสงที่แบบเวลามันแสงเทียนมันแสงเทียนมันมากระทบกับใบหน้าเราซึ่งมันจะดูแบบดูนวลนวลดูนัวนัวอะไรประมาณนี้นะคะ จะช่วยให้แบบว่า ปรับให้ผิวดูกระจ่างใสอะไรประมาณนี้นะคำว่า luminous นะคะ ที เค ทดลองใช้รองพื้นตัวนี้เนี่ยสองครั้งแล้วนะคะ วันแรกเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นนะ เย็นนี่ถึงขั้นต้องแบบว่ามีผ้าพันคอเลยนะคะ ออกไปทานข้าวกับสามี แล้วก็มีการทดส่งทดสอบถ่ายรูปกับแฟลชด้วย ซึ่งเดี๋ยว ที เค จะไปให้ดูไว้ตอนท้ายก็แล้วกันนะ จะได้ติดตัดต่อทำวิดีโอได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันนี้นะ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่อากาศร้อน แล้วก็ ที เค เนี่ยพา foundation ตัวนี้ออกไปค่อนข้างที่จะ extreme นะคะ คือไปทะเล เอ่ออากาศร้อนลมแรงแล้วก็มีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็รู้สึกว่าแบบวันนี้แหละเป็นวันที่ดีที่จะพิสูจน์รองพื้นตัวนี้นะคะ ก็เข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน รองพื้นตัวนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นลักษณะของเนื้อที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อน้ำนะคะ คือปั๊มลงใส่มือแล้วเนี่ยน้ำแบบเป็นฟาวเดชั่นเนี่ยไหลเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่เกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อบางเบาแต่ว่าการที่จะให้ได้ เอ่อ coverage อย่างที่เขาเคลมเคลมเอาไว้เนี่ยก็คือ medium coverage เนี่ยใช้มือดีที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนติดการใช้ฟองน้ำหรือว่าแปรงอะไรประมาณนี้ พวกฟองน้ำหรือว่าแปรง ลบเกลี่ยรองพื้นเนี่ยมันจะกินผลิตภัณฑ์เข้าไปนะคะทำให้ coverage ที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะบางเบาแบบแบบเรียกได้ว่า light coverage เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเออใช้ด้วยมือเนี่ยก็ถือว่าเออได้ coverage ที่ ตามที่ต้องการ แล้วก็สามารถ build ได้นะคะ layer layer แรกลงไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่ายังมีบางจุดอย่างเช่นใต้ตาหรือว่าอะไรที่หากว่ายังได้ coverage ที่ไม่มากเพียงพอเนี่ยก็สามารถ build เพิ่มได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ที เค ใช้สิ่งนี้เนี่ยรองพื้นปกตินะคะ ถ้ามาเป็นลักษณะของหัวปั๊มเนี่ย ที เค จะใช้ไม่เคยเกิน สอง ปั๊มนะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ลงมารอบแรกเนี่ยเห็นว่ามันออกมาได้นิดเดียวนะ ที เค ก็ปั๊มมา สาม ปั๊มนะคะ สาม ปั๊มเนี่ยจะบอกว่าได้แค่ครึ่งหน้าเองนะ สรุปว่ากว่าจะได้ coverage อะไรอย่างที่อยู่เห็นบนใบหน้า ที เค เนี่ย ที เค ใช้ด้วยกันทั้งหมด ห้า ปั๊มเลยนะคะ ก็อันนี้อาจจะเป็น downside เล็กน้อยนะที่แบบว่า ไม่ได้ปกปิดอะไรมากมายถึงขั้น full coverage แต่ว่าจะต้องใช้ เยอะถึง ห้า ปั๊มนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยใช้แล้วไม่ควบคุมความมัน นะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพแทรกให้ดูนะ ไม่ควบคุมความมัน หนึ่ง และ สอง ทำให้หน้ามันเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะอากาศร้อนหรือว่าอากาศเย็นเนี่ย ระยะเวลาของการทำให้หน้ามันมันมากยิ่งขึ้นเนี่ยอยู่ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันคือประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะ แต่ว่า เอ่อข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาติดทนนานนะ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์หน้ามันขึ้นมาเนี่ยก็ให้ใช้แค่แผ่นซับหน้ามันอะไรประมาณนี้นะคะ กดซับเพื่อเอาความมันออกแค่นั้นเองไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องเติมแป้งนะคะ อยู่ก็จะสามารถได้หน้าที่แบบว่ามันเหมือน fresh ใหม่กลับมานะ อีกเรื่องหนึ่งเลยคือตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ให้ dewy look มากๆเลยนะคะ คือทาลงไปแล้วเนี่ยจะมีความ glow ความวาว มากจน เกินกว่าระดับที่ ที เค จะรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อลงตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าอยากได้ glow แบบกำลังพอดีไม่มากจนเกินไปเนี่ย ที เค จะต้องใช้แป้งลงทับนะคะ ซึ่งพอใช้แป้งเซ็ต เรียบร้อยแล้วเนี่ย ถือว่าเออได้ความ glow ที่อยู่ในจุดที่คิดว่าดูกำลังดีดู สุขภาพกำลังดีนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือรู้สึกว่าส่วนตัว นะ ถ้าหากว่าถ่ายรูปในบ้านนะคะ ที เค เนี่ยถ่ายรูปเอาไว้ในสถานการณ์ที่มันแตกต่างกัน รู้สึกว่ารองพื้นตัวนี้ดูข้างนอกเวลาอยู่ outdoor อยู่นอกบ้านนะคะ ดูดีกว่า เวลาที่อยู่ indoor นะ ที เค ได้ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวไปดูข้อแตกต่างกันก็แล้วกันนะ อันนี้คือส่วนตัวเท่าที่มองเห็นนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือการใช้ สำหรับรองพื้นตัวนี้สำหรับตอนกลางคืนแล้วก็มีเหตุการณ์ที่จะต้องถ่ายรูปนะ ที เค รู้สึกว่าเขาถ่ายรูปไม่ค่อยสวยนะคะ คือมันในรูปเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า มันไม่ได้โชว์ว่ามันเป็นขาวเด้งออกมานะ แต่ว่ามันเห็นชัดเจนว่าหน้าเนี่ย มันมีรองพื้นอยู่เหมือนกับว่าตัวรองพื้นเนี่ยมันไปสะท้อนกับแสงแฟลชนะคะ แล้วทำให้รู้สึกว่าเห็นชัดเจนมากว่าหน้าเรา มีรองพื้นเคลือบอยู่นะคะ คือมันไม่ได้วอกแต่มันดูไม่เป็นธรรมชาตินะ ขอพูดแบบนี้ดีกว่า เลย ที เค ไม่ขอสรุปแล้วกันว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แนะนำให้ใช้หรือไม่นะคะ เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนตัว ที เค เป็นคนมีผิวผสมนะ เพราะฉะนั้นดูไว้แล้วก็อยู่ไปพิจารณาดูกันเอาเองแล้วกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ ที เค เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ เป็นสิ่งที่ยูรับได้หรือเปล่าทั้งในเรื่องของข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อสรุปของ ที เค คือในในแง่ของข้อดีนะคะ ก็คือสิ่งนี้เนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผิวสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ปกปิดมีเดียม เอ่อติดทนนานนะ แล้วก็ รู้สึกว่าเขาเป็นรองพื้นเนื้อน้ำที่เกลี่ยง่ายนะคะ แต่ว่าในส่วนของข้อเสียเนี่ยก็คือ เขาทำให้ผิวมันเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องใช้เยอะมากกว่ารองพื้นทั่วไปนะ และนั่นก็เป็นข้อสรุปจากการทดลองใช้รองพื้นตัวนี้ของ ที เค นะคะ ถ้าหากว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ก็ไปส่องกันได้ที่ Facebook Tk Sasitorn นะคะ หวังว่ารีวิววันนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยและยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปละสวัสดีค่ะ